รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 นางสาวธิดารัตน์ พิทักษ์ความดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยายหมาด โรงเรียนบ้านหนองยายหมาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี มีเนื้อที่ 15 ไร่ 69 ตารางวา อยู่ในเขตการปกครองของเทศบาลเมืองตกฟ้า เป็นชุมชนขนาดเล็ก ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ อาชีพส่วนใหญ่ของผู้ปกครองและชุมชน ประกอบอาชีพรับจ้าง ทำงานโรงงาน ทำสวน ทำไร่ และเป็นประชากรแฝง ฐานะของผู้ปกครองส่วนใหญ่ค่อนข้างยากจน โรงเรียนบ้านหนองยายหมาด เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน นักเรียนจำนวน 127 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การบริหารงานวิชาการมุ่งเน้นแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการประชุม กำหนดนโยบาย เป้าหมาย และการวางแผนงานที่เป็นระบบ โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ ตามนโยบายการส่งเสริมการจัดการศึกษา ร่วมกันวิเคราะห์หลักสูตรของสถานศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย มีองค์ประกอบถูกต้อง ครบถ้วน สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน เพื่อให้ครูทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจในการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยผ่านกระบวนการทำแผนการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน มีการทำใบงาน ใบความรู้ และสื่อนวัตกรรม ตลอดจนมีโครงการที่รองรับ ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อการจัดทำฐานข้อมูลและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เน้นให้ครูผู้สอนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมทักษะผู้เรียนให้มีการพัฒนาครบทุกด้าน มีระบบการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถของผู้เรียน มีเครื่องมือที่มีมาตรฐาน มีวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การทำงานที่เป็นระบบ สรุปติดตาม รายงานผล สอดคล้องกับกระบวนการทำงาน โดยเน้นกระบวนการ PDCA ในการพัฒนางานของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองยายหมาดจัดโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 กลุ่ม กระจายอำนาจการบริหารงาน 4 ฝ่าย กำหนดตำแหน่งหัวหน้างานในแต่ละกลุ่มงานอย่างชัดเจน เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทุกคนเข้ามีบทบาทในการขับเคลื่อนงานที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านงานวิชาการ จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กำกับติดตามการดำเนินงานเป็นระยะ ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและนักเรียน ด้านงานงบประมาณได้ดำเนินการตามระบบให้ถูกต้อง ตามกฎระเบียบของทางราชการ กำกับติดตาม การดำเนินงานเป็นปัจจุบัน โปร่งใส และตรวจสอบได้ มีการวางแผนการเบิกจ่ายงบประมาณ ตามโครงการในแผนปฏิบัติการ มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เช่น การหางบประมาณในการจ้างครู จัดหาทุนการศึกษาเป็นต้น ด้านงานบุคคล จัดทำข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานและภาระงาน ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ที่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เสริมสร้างขวัญและกำลังใจในโอกาสสำคัญของครูและบุคลากร ด้านงานบริหารทั่วไป มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ อาคารสถานที่ภายในโรงเรียนให้มีความปลอดภัยและพร้อมใช้งาน โดยได้รับความร่วมมือที่ดีจากผู้ปกครองและชุมชน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการกำกับติดตามอย่างใกล้ชิด รวมทั้งจัดทุนการศึกษา เสริมสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา รวมทั้งจัดทำเครื่องมือในการแก้ปัญหาพัฒนาสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่านำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านการบริหารงานชุมชน และเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อร่วมกันพัฒนาสถานศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบ โดยเข้าร่วมอบรม ประชุมสัมมนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำความรู้ ประสบการณ์ จากการเข้ารับการอบรม พัฒนามาใช้ในการแก้ปัญหาการบริหารจัดการ และการพัฒนาสถานศึกษา ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองยายหมาด เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ด้วยสภาพปัญหา อุปสรรค และความต้องการของสถานศึกษา ที่ต้องการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนาครูให้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง และวิทยาฐานะ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ การนิเทศภายในจึงมีส่วนสำคัญในการกำกับ ติดตาม ช่วยเหลือ และส่งเสริมให้ครูได้รับการปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอน และปฏิบัติงาน ซึ่งจะทำให้การจัดการศึกษาดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นจึงมีความประสงค์ที่จะแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยใช้การนิเทศภายใน วิธีการดำเนินงาน 1. ศึกษาสภาพปัญหาและสภาพที่พึงประสงค์ของการนิเทศภายใน โดยการประชุมวางแผน ระดมความคิดเห็น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการนิเทศภายในของโรงเรียนบ้านหนองยายหมาด 2. หัวหน้างานวิชาการจัดทำตารางนิเทศภายในของโรงเรียนบ้านหนองยายหมาด 3. นิเทศกำกับติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามตารางนิเทศอย่างน้อยภาคเรียนละ2 ครั้ง เพื่อให้ครูได้รับการพัฒนาตนเอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อและนวัตกรรม ให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองยายหมาดได้นำนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 มาใช้ในการพัฒนาการศึกษาดังนี้ 1. สร้างความตระหนักเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา มีมาตรการด้านความปลอดภัย สร้างเครือข่ายป้องกันและดูแลความปลอดภัย 2. พัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษาที่ครอบคลุมทั่วถึง 3. มีกระบวนการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล การแนะแนวด้านการศึกษาจากบุคคลภายนอก รวมทั้งมีการติดตามนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ 4. พัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการลงมือปฏิบัติจริง เป็นการสร้างประสบการณ์โดยตรงให้กับผู้เรียน 5. ส่งเสริมครูพัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมประชุม อบรม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน 6. พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยให้ผู้เรียนแสดงออกด้านการคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ วางแผนแก้ปัญหา และความสามารถในการทำงาน 7. สร้างภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาการจัดการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และการกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน อย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพทางการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติและสละเวลาอันมีค่ามาประเมินและให้คำแนะนำด้วยความเป็นกัลยาณมิตร ผู้รับการประเมินพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำไปปฏิบัติและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่โรงเรียนและนักเรียนสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ